พาพี่น้องมาปลูกไผ่บงหวานครับ อยู่ไร่บ่าวผือเอง เนี่ย ซื้อมาตอละ100 บาทครับไปเอาเองอยู่สวนนะ50ต้น เดี๋ยวเขาบอกว่าต้องตัดก้นก่อน มาดูใกล้ เขาบอกว่าต้อง ปาดก้นก่อน ตัดก้นก่อน กรรไกรมันก็จะเร็วกว่านี้หน่อย การปลูกแต่ว่ามันก็เสียเวลาอยู่นะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อความ คือตัดอย่างเงี้ย ความหมายก็คือไม่ให้ ถุงมัน ไม่ดินมันแตก อึ๊บ นี่เสร็จปุ๊บเราก็ เอานี้ออก มาพี่น้อง นี้ เราก็จะ ผ่าตรงนี้หน่อยนึง ผ่าดูนะครับ แล้วก็เอาลง แล้วก็เอา ตัวมือก่อน เปลี่ยน แล้วก็เอาดินลงก่อนก้นมันนะ แล้วก็ดึงนี่ มากล้องดูดิอู้ถ่าย นี่ครับพี่น้องเห็นปะ ดูนี่ ก็จะประมาณนี้เราก็เอาดินใส่ไป แล้วก็ไป เป็นอัน เสร็จครับนี่ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ครับปลูกง่ายนิดเดียว ไม่ต้องทำอะไร ตัดแบบที่บอกครับผม เดี๋ยวติดตามครับ บ่าวผือจะปลูกประมาณ50ต้น ครับ นี่เพิ่งเริ่มปลูกติดตาม รุ่นไปน้ำกันครับ คลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับสำหรับคนที่อยากปลูก ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับไผ่กินสดครับพี่น้องครับสวัสดีครับ